ฝนมันตกทุกทีมันตกทั้งวันเลยตกทุกวันตกทั้งวันทั้งคืนฝนตก ฝนที อ๋อฝนนี้ตกทั้งวันทั้ง คืน อ๋อฝนนี้ตกทั้งวันทั้งคืนตกไม่หยุดจริงๆตกมันไม่ค่อยหยุดไม่หยุดเลยตอนนี้มันไม่ค่อยหยุดเลยเนี่ยไม่ค่อยหยุดทุกทีอ๋อฝนนี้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  อ๋อฝนนี้มันไม่หยุด ฉันกินไม่ได้เพราะมันขม ฉันฉันอยากกินแยมหมู น้อยน้อยเกินอยากกินแหนมหมูเพราะว่ามันน่ากินเกิน